If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find.
ตอนเช้าของวันถัดมา ณ ลานกว้างกลางป่า ที่ไม่ไกลจากเมืองมากนัก คุณกองกองได้พาพวกไลลี่มาฝึกพิเศษกันที่นี่ ว้าว อากาศดีสุดๆไปเลย ไลลี่ ได้กางแขนรับลมตอนเช้า
ว่าแต่ เธอมี Pokémon แค่ตัวเดียวงั้นเหรอ คุณกองกอง ที่มีลูคาริโอยืนอยู่ข้างๆได้ถามไลลี่
ฮิฮิ เห็นแล้วอย่าตกใจนะคะ ออกมา ฮิโนยาโคมะ ไลลี่ โยนโปเกบอลของฮิโนยาโคมะไปบนฟ้า
ฮิโนยาโคมะงั้นเหรอ คุณกองกองคิดในใจ
และอีกตัวก็คือ ออกมา รอส ไลลี่โยนโปเกบอลของรอสขึ้นไปบนฟ้า
โฮ โรสงั้นเหรอ คุณกองกองพูดอย่างประหลาดใจเล็กน้อย หลังจากที่ไลลี่เรียกโรสออกมาจากโปเกบอล ลูคาริโอได้ตกตะลึง ที่ได้เห็นออร่าของโรส ลูคาริโอ มีอะไรงั้นเหรอ คุณกองกองได้หันไปถามลูคาริโอ ลูคาริโอ ได้หันไปคุยกับคุณกองกองผ่านออร่า คุณกองกองได้คิดในใจพร้อมกับยิ้มขึ้น ชักจะน่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ หลังจากนั้น คุณกองกองเลือกที่จะฝึกพิเศษให้กับไลลี่และโรส ส่วนลูคาริโอฝึกพิเศษกับพวกอาร์ค เอาล่ะ อย่างแรกที่พวกเราจะฝึกก็คือ ไลลี่ทำหน้าตื่นเต้น การทำจิตใจให้สงบ
ไลลี่ทำหน้าสงสัย และได้ถามขึ้น การทำจิตใจให้สงบ อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ เพราะออร่าของโรสคล้ายกับออร่าของเธอ มีความเป็นไปได้ว่า ในอนาคตพวกเธออาจจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก
ออร่า ที่คล้ายกัน ไลลี่ได้มองไปที่รอส และพูดด้วยตาที่เป็นประกาย พวกเรามีออร่าที่คล้ายกัน และอาจจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากในอนาคตด้วยล่ะ ฟังดูสุดยอดไปเลยนะ ว่าไหมรอส รอส ไม่เข้าใจว่าที่ไลลี่พูดหมายถึงอะไร แต่เธอก็ดีใจไปพร้อมกับไลลี่
ส่วนฝั่งของอาร์ค ณ ที่ราบกว้าง ที่มีหินก้อนใหญ่ตั้งอยู่ ลูคาริโอ ที่ยืนอยู่ข้างหน้าของอาร์คและฮิโนยาโคมะ ได้พูดขึ้น สิ่งที่พวกเราจะฝึกกันวันนี้ก็คือ การเพิ่มประสบการณ์ในการต่อสู้ อาร์คและฮิโนยาโคมะ ทั้งสองเอียงหัวสงสัย และได้ถามลูคาริโอ แล้วพวกเราจะต้องทำอะไรกันบ้างล่ะ ลูคาริโอ ได้ยิ้มและพูดขึ้น เอาชนะฉันให้ได้ โดยห้ามใช้ท่าโจมตีใดๆทั้งสิ้น ว่าไงนะ อาร์คและฮิโนยาโคมะ ได้พูดพร้อมกัน ไม่ต้องห่วง เพราะฉันก็จะไม่ใช้ท่าโจมตีเหมือนกัน หรือถ้าพวกนายไม่อยากสู้กับฉัน งั้นก็ลองทำลายหินก้อนใหญ่นั่นให้ได้สิ ถ้าหากใครทำลายมันได้ ฉันจะเปลี่ยนวิธีการฝึกพิเศษ ลูคาริโอชี้ไปทางหินก้อนใหญ่ อาร์คยิ้มอย่างมั่นใจ และพูดขึ้น ก็แค่ทำลายหินก้อนใหญ่ มันจะยากแค่ไหนกัน อาร์คหลับตาพร้อมกับตั้งหูทั้งสองขึ้น และได้ชาร์จ Signal Beam ไว้ที่มือทั้งสอง รับไปซะ Signal Beam รูปแบบ 12 เส้น Signal Beam ทั้ง 12 เส้นของอาร์คได้โจมตีใส่หินก้อนนั้นจากรอบทิศ จนเกิดระเบิด เป็นยังไงล่ะ ฉันน่ะไม่จำเป็นต้องฝึกอะไรหรอกนะ อาร์คยืดอกด้วยความมั่นใจ เวลาผ่านไปสักพัก ฝุ่นควันได้ค่อยๆจางลง ปรากฏหินก้อนใหญ่ก้อนนั้น ที่ไร้รอยขีดข่วน มีเพียงพื้นดินรอบๆ ที่ได้รับความเสียหาย อาร์คอ้าปากค้าง และได้พูดขึ้น ปาก เป็นไปไม่ได้น่า เมื่อกี้ฉันโจมตีสุดกำลังเลยนะ อย่างน้อยก็ควรมีรอยขีดข่วนบ้างสิ ลูคาริโอ ได้ใช้มือขวาแตะไปที่หินก้อนนั้น หินก้อนนี้เกิดจากพลังลึกลับบางอย่าง จึงทำให้ไม่มีใครสามารถทำลายมันได้ ว่ากันว่า ถ้าหากมีคนที่สามารถทำลายหินก้อนนี้ได้ คนคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก ให้ถือครองพลังอันยิ่งใหญ่ ฉันเล่าอะไรให้พวกนายฟังกันละเนี่ย มันก็แค่เรื่องเล่าที่มีมาตั้งแต่โบราณ ลืมเรื่องที่ฉันเล่าไปเถอะ พวกนายอยากจะฝึกพิเศษกันหรือยังล่ะ ฮิโนยาโคมาได้ใช้ปีกแตะไปที่ไหล่ของอาร์ค อาร์คคิดขึ้นในใจ จริงด้วยสินะ เราต้องผ่านการฝึกพิเศษนี่ให้ได้นี่นา อาร์คยิ้มให้ฮิโนยาโคมะ และแล้วทั้งสอง ก็ได้ตอบตกลงที่จะฝึกพิเศษกับลูคาริโอ ตัดภาพมาที่ไลลี่ ไลลี่และรอส ทั้งสองได้นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ โดยมีคุณกองกองที่ให้คำแนะนำ ทำจิตใจให้สงบ และสัมผัสถึงพลังจิตของรอสให้ได้ ถ้าหากเธอทำสำเร็จ เธอจะสามารถเข้าใจสิ่งที่รอสสื่อสารกับเธอได้ หลังจากคุณกองกองพูดจบ เขาก็ได้เดินไปหาพวกอาร์คที่กำลังฝึกพิเศษกับลูคาริโออยู่ที่ราบกว้าง
ไลลี่ได้ทำตามคำแนะนำของคุณกองกอง แต่ว่า เฮ้อทำไมสัมผัสถึงพลังจิตของรอสไม่ได้สักทีนะ ทั้งที่จิตใจก็สงบแล้วแท้ๆ ไลลี่ได้ล้มตัวนอนลง ด้วยสีหน้าที่ผิดหวัง รอสเดินมาปลอบไลลี่ ขอบคุณที่ปลอบนะ รอส ระหว่างที่ทั้งสองกำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้ จู่ๆลัมด้าและลูกน้องอีกสองคนก็ปรากฏตัวออกมาตรงหน้าของไลลี่ คะ พวกคุณเป็นใครคะ ไลลี่ถามลัมด้า ที่จู่ๆก็โผล่มา
ลัมด้าได้แนะนำตัวแบบสุภาพบุรุษ งั้นผมขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับ กระผมลัมด้าแห่งแก๊งร็อกเก็ต
ไลลี่ตกใจ และรีบลุกขึ้น แก๊งร็อกเก็ตงั้นเหรอ รอส ระวังตัวเอาไว้ รอสตั้งท่าเตรียมต่อสู้
ใจเย็นๆก่อนสิครับ ลัมด้าดีดนิ้ว และได้มีกรงเหล็กตกลงมาจากต้นไม้ ขังไลลี่และรอสไว้ ไลลี่ตกใจ ลัมด้าได้เดินมาดูที่กรงเหล็ก ดูเหมือนว่าเนียโอนิกซ์ตัวนั้น จะไม่ได้อยู่กับคุณสินะครับ งั้นคงต้องเรียกให้มาที่นี่แทนแล้วสิ
ไลลี่ทำหน้าตกใจ และได้คิดกับตัวเอง ต้องรีบหาวิธีออกไปจากที่นี่ ไลลี่ได้มองไปทั่วกรงเหล็ก แต่ไม่เจออะไรเลย นอกจากแม่กุญแจที่ล็อกอยู่หน้าประตูกรง เฮ้อ ไม่มีทางออกจริงๆหรอเนี่ย ไลลี่พูดด้วยสีหน้าห่อเหี่ยว รอลส์ได้เดินมานั่งที่ตักของไลลี่ รอลส์จริงด้วย เราจำเป็นต้องทำจิตใจให้สงบสินะ เอ๊ะ ทำจิตใจให้สงบ รอลส์นี่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เหมาะที่สุด ที่จะสามารถฝึกการทำจิตใจให้สงบได้สำเร็จ ไลลี่พูดด้วยความตื่นเต้น รอลส์ที่เห็นอย่างนั้น จึงได้พยักหน้าให้ไลลี่ และได้เริ่มฝึกอีกครั้ง
If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find.